เออชื่ออะไรคะเนี่ยคนเนี้ย โขกใหญ่เลยค่ะ อ๋อนิยมการโขกนะคะ เอากดครกเหรอคะกดครก อ๋อแล้วโทษนะคะนี่ใครมาช่วยโขกเนี่ยลูกชายหรือเปล่าคะ
น้องตีครับ
อ๋อเลยคะไหนน้องตีขอดูหน้าหน่อยสิลูก
ถ่าย
ไหนไหนไหนยิ้มหน่อยสิคะเออค่ะสวัสดีค่ะ
ทำตั้งหลายคนถ่ายบ้านคนเดียว
สวัสดีค่ะ น้องน้อง น้องนัทหาอะไรอ่ะ อ๋อนึกว่าหากิ๊กสวัสดีค่ะ
เอาน้ำตาลใส่ไปเลยมะขามเลย
มาช่วยกันถ่าย นี่ช่วยกันถ่าย
เดี๋ยวเอาไว้เผื่อเจสักสองจานนะส้มตำอ่ะ
สวัสดีจ้า ไม่
ไหมจ๊ะ
มีสองกล้องไหนคะสวัสดีค่ะ
รับประทานอะไรไม่ได้
น้องคนอ๋อนี่น้องลูกไหนสวัสดีค่ะ มานานหรือยังคะ
มานานแล้วค่ะตั้งแต่
อ๋อค่ะ
ไหนเนี่ย
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
ปอกหอมค่ะ
ไหนคะอ๋อปอกของ
จนนิ้วจะล็อกหมดแล้ว
แล้วไม่ร้องไห้เหรอคะเนี่ยน้ำตาไม่ไหลเก่งนะ
ไม่มีแล้วค่ะเหลือส้มตำกับลาบ
เออ เอ๊ะเมื่อกี้เราเห็นใครมาแอบหอมแก้มน้องลูกไหนเนี่ย เออน้องตีมาแอบหอมเหรอ
ใจหนุ่มมา
เออ
ค่ะ
เฮ้ย
ถ่ายดูมั่ง
มีกระมังแล้วเดี๋ยวจะใส่ลาบ
ดีค่ะ
เนี่ยเขาอยู่ปากเกร็ดเนี่ย
คนข้างหลังหนูนั่นชื่ออะไรคะคนข้างหลังหนูหมกป้าโมลีอ่ะ
ชื่อปู
ปูเหรอคะ
ปูนอนอีนอนหนู
อ๋อหนูค่ะล็อกอินอะไรนะคะ
ค่ะ
ล็อกอินไม่มีล็อกอินใช่ไหมคะอ๋อเพื่อน
เอาวางไว้เลยเอาวางไว้เลย
เขาไปล้างนะ
เอาครกไปล้างเคลียร์ พื้นที่ เวียนหัวตั้งแต่เช้าแล้ว
ดูความวุ่นวาย พี่อ้อยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พี่อ้อยเหนื่อยไหมคะ
อ๋อนิดหน่อยค่ะ
สนุกนะคะ
เต็มใจยินดีต้อนรับไร้สังกัดอยู่แล้ว
อ๋อยกสู้ไหมคะสู้นะคะ
สู้ค่ะ
สู้ ขอบคุณค่ะ สู้โวยด้วยเหรอ
พอแรงจริงๆ
เออ ยูทำอะไรคะเนี่ย
น้ำมันเจ๊
ตายสงสารทอดมันจังเลย
ทำไมล่ะคะมันน่ารักเหรอคะ
อ๋อคนนี้เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แทนปากอ่างนะคะ หินไม่มี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ขยันจังเลยนะคะ บุญเยอะเลย
ยาเห็นแล้ว
โอ้นึกว่าของในกระทะเป็นหน้าแฟนหรือเปล่าเนี่ย
พี่เอาแอบไปไหนกลัวคนอื่นเขารักไง
โอ้ยุ่งดี ออกไปนอกครัวนะคะตอนนี้เราก็เลยจ้าเอคนแรกคือน้องเอ น้องเอสวัสดีค่ะค่ะวันนี้มาทำบุญ ค่ะถึงได้สวยไง
ก้อยจากห้องก้นครัว
มาค่ะโอ้วันนี้คนสวยอีกคนหนึ่ง
จากก้นครัวค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อก้อยค่ะ
น้องก้อยนะคะ login อะไรคะ
เลิฟลี่ก้อยค่ะ
ล็อกลี่ก้อยโอ้โห
น่ารักสมชื่อ
ไอ้โทษนะคะไอ้หน้านี้มันหน้าผีสิงเลยไอ้อะไรเนี่ยผีประจำบ้านเหรอเนี่ย ผีบ้านผีเรือนหรือเปล่า
รักชัย ว่างๆก็ไปเที่ยวก้นครัวบ้างนะคะ
ไหนชิดๆกันหน่อยสิคะค่ะ
ว่างๆไปเที่ยวก้นครัวค่ะ
อ๋อค่ะแล้วกันไหนก็เพิ่งเห็นนะคะเห็น login มานานแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ เชิญทำบุญเลยนะคะ ค่ะ jelookmee ค่ะ ตรงนี้ทำอะไรกันนะคะ ไม่น่าถามเลยนะว่าปอกอะไรเนี่ย ปอกแห้วเหรออ๋อมันแก้ว แห้วยักษ์ นี่คุณนี่ login อะไรอะคะน้อง ไม่ login นะคะแซว หนีกล้อง อะไรคะฮัลโหล ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำบุญเหรอคะ
ครับผม
โอ้หล่อเลยจะได้บุญอีกนะเนี่ย
<laughs> หล่อจริงเปล่า
จริง มีใครบ้างคะเนี่ยตรงนี้น้องแพน ค่ะ
โทษนะคะพี่ขอหม้อสัก 3 ใบได้ไหมคะ
ค่ะอะไรค่ะ
คุณนะ เอาแค่โอ้โห
เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันบ้างดีกว่าดูคนสวยก่อนดีกว่าสวัสดีค่ะ ทำอะไรอยู่คะชื่ออะไรคะ
ชื่อโมตี้ค่ะน้าต้องค่ะ
มอร์ตี้นะคะอ๋อค่ะน่ารักค่ะสวยมาก
สวัสดีค่ะ มันแก้วค่ะมาแอ่งค่ะอีกแล้วค่ะ
ค่ะ มันอ๋อนี่มาแอ่งนะคะมันแอ่งต้องคู่กับมันแก้ว
งานนี้มันแก้วจะหวานนะคะเพราะมีแต่สาวๆหน้าหวานเป็นคนปอก
โอ้ตายเลยติดคอไม่รู้ค่ะ
มาใหม่มันยังสดอยู่เลยซอสอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันมาใหม่ไง
อะไรเนี่ยทำไปบ่นไปเนี่ยฮะ
แล้วอย่างนี้แหละพี่ผมว่า
ฮะ
หลานสมัครพี่
ทำไม ชอบไก่เหรอคะ ชอบไก่เหรอ
ไก่เป็นๆพี่
อ๋อเหรอคะ
ลากกินที่ข้างบ่อไงจำไม่ได้เหรอ
ไปหลงมาจากไหนเนี่ยไก่ในหม้อเนี่ย
ไหนไก่พี่
เอาแต่จะไม่ใช่ไก่นะหมู
พี่มาส่องดีๆพี่เหมือนกับวันนั้นไม่เปิดหน้ากล้องอะนะอาการเดียวกัน
ของใหญ่เลยใช่ไหม
น้องใครเนี่ยไหนดูหน้าหน่อย
น้องดือไง
น้องไม่ใช่ให้เขาตอบให้เขารายงานตัวหน่อย
น้องดือน้องดือ น้องดือครับ
น้องดือเหรอครับ อ๋อไม่เคยได้โพสใกล้ๆเลยนะเนี่ย
อย่าเลยมันร้อน
ไหนดูหน้าใกล้ๆหน่อยอ๋อค่ะ
<laughs> มันร้อน
ร้อนย่างหมูเฮ้ยแต่ร้อนจริงๆนะ น้องสวัสดีค่ะน้องต้น
นี่ครับ
เราต้องโพสนานๆหน่อย
วันนี้ไม่มีคาราโอเกะใช่ไหมครับ
<laughs> เหนื่อยไหมคะต้น
อ๋อไม่เหนื่อยครับขับรถมา2 ชั่วโมงเองไม่เหนื่อย
อ๋อ <laughs> ได้บุญนะบุญ คุณปัน
ค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณยูใช่ไหมคะ ใช่ด้วยเห็นไหมล่ะเขาเถอแล้วว่าใช่ครับ สวัสดีค่ะ มาครั้งแรกหรือเปล่าคะเนี่ยครั้งแรกนะคะอ๋อทำอะไรกันอยู่เนี่ย
กำลังหอม
อ๋อปอกหอมอ๋อกำลังหอมกันอยู่เหรอคะอุ้ยตายแล้วอย่างนี้ต้องเซ็นเซอร์
กำลังหอมกันอยู่ค่ะ
แอะหน้าเก่าหน้าเก่าค่ะ
หน้าเก่า กำลังหาอะไรทำอยู่
นี่ใครหันหลังให้เนี่ย สวัสดีค่ะ ขอนิดนึงนะคะอ๋อสวัสดีค่ะ น้องจิ๋วปะคะอ๋อค่ะ น้องเสื้อดำ นะอ๋อดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอะ โอ้โหไหนดูนี่หนวดเต็มหน้าเลย ไหนเดี๋ยวจะไปตัดต่อน่ะโอ้โหไหนเดี๋ยวดิยังไม่ได้ซูมเลย
พอแล้ว
ไม่ใช่จะบอก
โอ้โห
นึกว่าพี่ลูกหมีถ่ายรูปนิ่งเราก็โพสอยู่ตั้งนานที่ไหนได้ถ่ายวิดีโอดีกว่า
ถ่ายวิดีโอ
เอา พอแล้วพี่พอ
เจ้าของหมี่เมื่อกี้เนี่ยคนเมื่อกี้ที่เจ้าของหมี่กะทิ